มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เด้อกินข้าว
อืม
กับจีหนังเค็ม
เพิ่นบอก เพิ่นบอกคุณจะอะไรเพิ่นบอกเพิ่นบอกบ่เป็นนะ
โอ้ยเบิ่งแน่ โอ้บ่นี่เป็นหยังนี่พี่น้องโอ้บ่
ขาวเนี่ยมาใหม่เหรอ ขาว เอาไว้หัวไอ้เจ้าหัน
หนังเข้มหนังเข้ม
มันมาจากไหนมันเข้าลูก
หนังควาย
ห้องเงียบมันไปยังไงเรื่องพอ นี่ไง
ตำครัว
เราคือบอกเขาขึ้นมา
ตำครัวแหล่
เอาเอาไปหันตะไหนนี่ยัง
หนึ่งไก่
มีไก่พร้อม
ไอ้นั่น มึงเก็บไปแล้วเอาออกจากบ้านเลยนะ
บริวารเอาไปหันละ
กระเบื้อง
ไม่ได้อยู่เลยล่ะ
กระเบื้องตัวเก่าน่ะมันเปื้อนเนาะ
ธรรมดาแล้ว
ต้องเอาน้ำล้าง
ล่างแล้วถูแล้ว
ข้าวสวย
อืมรู้ว่ามัน
เอาไปเฮ็ดที่ละมือ
ธรรมดากันนี่เดียว
ข่อยไปย่างเบิ่งเบิดล่ะ ข่อยว่าเนี่ยบ่ถูเฮียนบ่นี่ว่า
ถูเตี้ยเดียวจะมือ
มันสั่งอ่ะเอาแป้ง แกงห่อนั้นจะเที่ยไปถูถูออกอืม
เอามัน พอดี
ของเรา
โดนมาโดน
กวางง่ายๆน่ะ
ก็ง่ายๆแล้ว
เป็นไงเนี่ย
น้องของมามาจ่ายเงินพร้อม
ไปที่นี่
มาแล้วโดน
โดนโดนมาไหมครับ
ครับเอากับยัง
มามาย้ำย้ำให้
โอ้ยผมเนี่ยเรากินหนึ่งไก่
โอ้ย
ย้ำให้ลูกเขาน้ำเนี่ย
อะไรสิกินลูกกินมากเลย
ไปมา
มาไหม นี่บอก
เอามาเขานี่
บ๊ายบาย
อะไร
ไปที่นี่ซื้อ
อันนี้
ไปจริงๆเอามาเส้น
มามา
นะ
เส้นรับอยู่บ่
เส้นหรอเอาให้โลด เอาโลด
อ่ะโอเค
เอาบ่กินบ่เขาน่ะ
กินมาแล้วครับ
บ่
ครับ ไปพวกขาดต่ออยู่
บ่
ของเพื่อนของมาเนี่ย
เป็นไง
เจ้าของนั่นน่ะ
โอ้ยมันเลยที่ตัวสารมันแน่นอยู่ถ่าย
ของอีแกง
เราไป คิดไปคิดมาคือเพชรเลยจำตัวละ ขับไปน้ำตัวไปเหรอ
เก็บมาจะมือสอง เหลือกินขอจ้วงอยากเขากินเมื่อมันกับหลาน
พอดี เต็ม พอดีมีสองฝั่งยางพอดีหน่อย
กินหัวไปทางไหนล่ะปะ
ขึ้นเหมือนตัวมันทางตัวให้จะหันไปจะเป็นตัวข้างที่ตาย
เฮ้ย เนี่ยดังนั่นแม่มันก็นอนน่ะตอนหน่อยเป็นไงล่ะ
นอนหัวเป็นจะเป็นตกมาจีบอก
อืม
เป็นแบบมันเป็นแม่มึง พ่อกูแม่กูก็น้อยไปแล้ว
คนถามว่าเอาหันไปทางไหนเฮ้ออันคุณแม่ว่าว่าหันมาทางผิดละทางปากไฟผิดละทางทางหุ่นทางผิดตายว่าซั่นมันให้เขาหันไปดอทางนั้นมาทางไปวางที่เจ้าของ มาล้างมันยังเขียนนี่
พ่อใหญ่ครับก็นอนปินไปเงี้ยตะบุญกับว่างนี่ อยู่วันอยู่นี่นะไม่เนี่ยเอ็นไม่เนี่ยเงี้ยเอ็นไม่เนี่ย
ไฟเฮียนบ่มีไฟติ
เอาเมื่อเห็นเขาเอาลงเอาเบเกอร์ลง
โอ้ยความแม่ เอาแม่เพิ่นบ่มีไฟบ่มีอยู่หลอดไฟแต่ว่าแม่เปิดเบิ่งเบิดล่ะไปบอกลูกว่าสงสัยเอาเบรกเกอร์ลงบ่หรือจังได๋ฮึว่าซั่นข้อยว่า
นั่น
ไอ้ดอกมันบ่อึดเงินเพิ่นเฮ็ดเรือนหลายหลังเพิ่นว่าพี่น้องเยอะว่าเออเราบอกกันในแม่ตัวพ่อตัวนั่นเราเป็นเท่าไรร้อยล้านว่าซั่นข้อยว่า
เธอไปขึ้นยาก เนี่ยอุตุ บ่อยจะไปแล้วเถอะ นั่งถาจอบถามบ่อยมาดีเลย
เว้ย
พี่น้อง
ละ
มัน เราก็เฮ็ดไปตัวละว่าซั่นข้อยว่า เฮ็ดมากเลยมาอยู่เรือนเจ้าของเนาะว่าซั่นข้อยว่า เรือนเราหลังนึงก็อยู่บ้านน้อยเนาะอยู่เดี๋ยวเราก็ไปนอนพุ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานอนในบ้านแล้วก็มานอนว่าซั่นข้อยว่า
จนไปอยากน้ำพ่น
ว่าสวน
ไอ้มันยังมาเก็บน้องเขาอีเหมียของเขาอีเหมียแห้งมันเป็นตาเกลืออยู่
ลงอยู่บ่ฟ้าตรงมันจ้อย
แล้วทำ
ฟ้าตรงลงอยู่บ่
แห้งเข้ม
เบอร์นี่บ่มีนี่
ฟ้าพี่หินเป็นไงเป็นไหม
กระปูต้องทำตัวก่อน
มันไปใส่เบิดปลากัน
อืม
ปลาขอนบ่มีบ่หรือใดอะไรแปลปลาขอนอยู่ในมือ
งงเนาะ
เอาเนี่ยนั่นน่ะเขาน่าจะโอนก่อนเนาะ ที่อยากได้ฟ้าก่อนบ่
เออ
หน้าเจ้าแต่เกี่ยวนี่
ได้น้ำบอกจ้อยสูบแล้ว
บอกก่อนมันจะไม่แห้งหรอดิ
หน้าเจ้าว่ามันสิได้ลุยน้ำเกี่ยวหุ่นบ่ เรียกว่า
ที่ไปสวมน้ำได้นี่นี่
เอา
เยอะบ่
ฮะ
นวลบ่
เยอะบ่
มันสิบ่เกี่ยวหรอก
บ่เหี่ยวหรอกยามมันบ่ทัน เขาไม่ใช่บ้าน
มันสิบ่เกี่ยวหรอกเมา
เจ้าเนี่ยบ่นั่นกู
มันเป็นมวย
เอาบ่แน่นอนคนเขา
เอ้าประตูเจ้าสิเอาเลยที่คือเอิงเดืองล่ะ
มากิน
ครับ
เขาเจ้ายังให้ยังง่อยอยู่
บ่ห่วยแล้วบ่
อืม
ไหนหน้าโหกบ่
อิ่มหมกสมเครื่องหนึ่งอะ
อืม
ฮะแห้งหรอบ่
อิ่มหมกสมเครื่องหนึ่งอะ
มันแห้งหรอ
ให้เราข้างไหม
มันไม่แห้งหรอกเป็นเครื่องมือ
ลกๆไปเครื่องถ้วยหนึ่ง
โอ้โอ้
แล้วเลี้ยงกินสามสี่หน่วย
ผมคอยพยายามมันแห้ง ให้ให้ปลาข้างน้ำมาสองให้ขี้หิน
เออไปสูบใส่ซ้ำบ่แหง
นั่นแหละยามมัน
อืม
มันจะเป็นบทเตรียมนี่ไปไกลนะ
มันถึงท่านเนี่ยมาท่านเนี่ยมาดิ
อันนั้นน่ะมันเหี่ยวอันมันเหี่ยวแล้วจะไปสูบบ่ทันมัน
อืม เออนั่นละยานั่นถือว่าท่านเนาะ
ไปอันสูบใส่ก่อนที่มันบ่ทันเหี่ยว
ของหวาน
ของหวานตบท้าย นี่แหละ
กล้วยน้ำว้า
น้ำตาลมันหลายเลยทุกวันวันนี่
กล้วย
โอ้โหจึ๊บ
ว้าว
อะไรตัว
ร้อยหัว
บ่
เมื่อไรเจ้าไปเหยียบวันที่สี่
พี่จีให้ตรวจสุขภาพ
สี่อ่ะท่านบ้านบอก
อืม
หวยน้องผมเดียนปีใหม่ผม
เอามาไงความดันขึ้นน้ำตาลหลายเด้เขาเลยเห็นไปอยู่ข้าว
หืม
พอดีละปีใหม่กินข้าวกันจังไปตรวจน้ำตาล
เออแม่น
อยากที่ไปส่งโอเด้สูสิเอามาสั่นเบิดสามตัวไปตรวจเห็นไขมันจะให้ไว้
อืมหวานดีตัวนี้
วันละ